มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เด็กประถมแบกเงินสด หนึ่งแสนสามหมื่น บาท แจกให้กับครูแล้วก็เพื่อนๆ แม่รู้ข่าวตกใจหนักมาก เอาเงินมาจากไหน สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เว็บไซต์ต่างประเทศได้มีการรายงานเรื่องราว ไวรัลชวนอมยิ้มนะคะ ที่ได้ถูกแชร์ในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมา หลังจากเด็กชายรายหนึ่งพกเงินสดจำนวนมาก มาแจกให้กับคุณครูแล้วก็เพื่อนๆที่โรงเรียนค่ะ เล่นเอาพ่อกับแม่ถึงกับตื่นตระหนกนะคะ เมื่อได้ทราบข่าวดังกล่าว โดยเด็กชายรายนี้มีอายุ เจ็ด ขวบค่ะ ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นป สอง จากเมือง ซูโจว มณฑล เจียงซู ประเทศจีน เขาเดินทางมายังโรงเรียนวันแรกอีกครั้งหลังจากหยุดไปช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ แต่ว่าคราวนี้เด็กชายมาถึงโรงเรียนพร้อมกับบางอย่าง ซึ่งอยู่เต็มกระเป๋า นั่นก็คือเงินสดจำนวนกว่า สองหมื่นห้าพัน หยวน หรือประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท เพื่อจะนำไปแจกให้กับครูแล้วก็เพื่อนร่วมชั้นค่ะ เมื่อครูเห็นว่าเด็กชายนำเงินจำนวนมากมายมาแจกจ่ายเพื่อนๆ คุณครูจึงรู้สึกเอะใจและรีบติดต่อสอบถามผู้ปกครองของเด็กทันที พวกเขานั้นไม่รู้จริงๆว่าลูกชายนำเงินที่เก็บไว้ออกมาแจกโดยไม่ได้ปรึกษากับพ่อและแม่ ซึ่งแม่ของเด็กเล่าว่าเงินดังกล่าวไม่ได้เป็นเงินของลูกชายทั้งหมด แต่เป็นเงินของเขากับน้องสาว ซึ่งถูกเก็บเอาไว้ในลิ้นชักที่บ้าน คุณแม่ตั้งใจจะเก็บเงินที่ลูกได้ในช่วงตรุษจีนนี้เอาไว้ให้กับลูก แต่ลูกนั้นกลับนำเงินดังกล่าวออกมาเพื่อนำไปแจกจ่ายบางส่วนต่อให้กับเพื่อนๆ จากนั้นเมื่อลูกกลับมาถึงบ้านแม่ก็รีบเข้ามาสอบถามทันทีว่าเขาเก็บเอาอะไรไว้ในกระเป๋า ลูกชายจึงยอมควักเอาเงินปึกหนาออกมาให้แม่ดู ทั้งหมดนะคะ เป็นธนบัตร หนึ่งร้อย หยวน พร้อมกับสารภาพว่าในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาญาติญาติให้อั่งเปาเขามามากมาย เขาจึงคิดที่จะนำไปแบ่งให้แก่เพื่อนๆ แล้วก็ให้อั่งเปากับคุณครูด้วยค่ะ นั่นจึงทำให้ฝ่ายคุณแม่ได้ยินลูกพูดออกมาแบบนั้นก็ไม่รู้จะหัวเราะหรือว่าร้องไห้ดีนะคะ ที่ลูกชายไม่ใช่คนที่คิดโลภเลย แต่เมื่อเป็นแบบนี้สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจนำเงินที่เหลือเหล่านั้นไปฝากให้กับลูกที่ธนาคารแทนค่ะ ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปปรากฏว่ามีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็น หลายแง่มุมเลยนะคะ บางก็ชื่นชมความใจดีของเด็กชาย แม้จะดูว่าเด็กชายนั้นจะยังใช้เงินไม่เป็น แต่เชื่อว่าในอนาคตเขาน่าจะมีอนาคตและมิตรภาพที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ ขณะเดียวกันบางส่วนก็แนะนำให้ผู้ปกครองนั้นสอนบุตรหลานเกี่ยวกับความรู้ด้านการเงินด้วยเป็นต้น เด็กประถมแบกเงินสด หนึ่งจุดสาม แสน แจกให้กับครูและก็เพื่อนๆ คุณแม่รู้ข่าวตกใจเอาเงินมาจากไหน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ